มาลุงมาตามสัญญา แท็กติกของลุงใช่ไหม ไปที่นักเตะก่อนเลย อัพอะไรบ้างใช่ไหม RBLB ตั้งรับ3จำเป็นนะ นักเตะจำเป็นนะที่ต้องอัพตามด้วย ไม่นั้นแท็กติกอาจจะ ไม่ได้ผลนะ มาโทษลุงไม่ได้นะว่าแท็กติกลุงไม่ได้เรื่อง CB ตัวหนึ่งต้องเป็น นัก tackle ต้องอัพร่างกายอ่ะตัวหนึ่ง เวลาเล่นบอลมันจะเล่นเป็นหลังสี่ หลังสี่แบบ CB ตัวหนึ่งจะค้ำอยู่ข้างหน้า ต่อมา CM เราต้องเอา box to box นะ เลขอันนี้อัพอะไรก็ตามใจเลยครับ box to box ทั้งคู่ CM CAM CAM เป็น อัพยิงสุด การยิงอัพสุดเลย ปีกซ้ายปีกขวา speed สุด ST speed สุด ตามนี้ ไปที่แท็กติกปะ เข้าเรื่อง แท็กติก ความเร็วอยู่ที่1ส่งบอล1การคิดแนวเล่นบุก กลุ่มตำแหน่งเป็นระบบ เกมบุกเป็น 2-1-3 แต่ถ้าบุกไม่ขึ้น ให้ปรับเป็น2ถ้าครึ่งแรกโดนไป2อย่างเงี้ยโดนไป3เงี้ย ปรับแนวโน้มการเปิดบอลเป็น2เลย เป็นการแก้เกมนะ การคุมตำแหน่งเป็นระบบ ส่วนเกมตั้งรับเหมือนคนอื่นแหละ 3-1-2 คุมพื้นที่ ตามนั้น มากดให้ดูเลยละกัน
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect playing conditions. I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
1-1-2 นะ รอบ นี้ก็เจอ 1-1-2 นะครับ
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion. It's New York City FC, and they take on Arsenal.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
มาดู โอ้ โห เมตา นะเนี่ยแต่ละ ตัว
And that, for me, is the area that's key today.
โอ้แผนบุก 2 บุก 3 เนี่ย
Crossing possibilities.
กองหน้าเขาวิ่งขึ้นมาหมดเลยนะ เข้าทางนะผมว่ามองไปมันเข้าทางนะ
He succeeds in clearing it.
เขาปรับแท็กติกอย่างนี้เข้าทางลุงมาก
Fabian.
ลุงเวนชอบมาก
Arsenal a bit wasteful in possession.
Arsenal have possession again.
หลุดแล้วนะ งั้นไปเลยลูกเอ้ย
Fabian.
อ๋อ
Just to let you know, the club shop is open after today's game if you'd like to get your tickets for the
Cristiano Ronaldo.
ลองพลิก บอลอ้าว
next game or club
Very timely
สวย
merchandise.
interception.
ทำไมจ่ายบอลอย่างนั้นวะนะตัวอะไรวะนะโรนัลโดเหรอ
Bergkamp. Fabian. Bukayo Saka.
สวยซาก้าโอ้โหวิ่งไม่ไหวหรอก
Well, did well to win the ball back.
112 เนาะ
And it will be an Arsenal free kick.
เรียกฟาวได้ ลุ้นลูกหม่นแล้วกันโอ้ไม่ต้องลุ้นเลยเปิดอย่างนี้ <laughs> ตั้งกันใหม่ เมนไว้
Nedved. Dennis Bergkamp.
อย่ายิงนะ ยิงเลยเจ้าวันเลย
Saka.
ใช่ ลืมไป ปรับส่งสองไว้นี่ใช่ไหม ลองพลิกลองพลิก
Ronaldo.
สวย
And the challenge halts them in their tracks.
นี่กองหลังมันอยู่สี่ตัว เล่นเป็นสี่ตัวเหมือนหลังสามอีกตัวหนึ่งวิ่ง ไล่นะ
Thierry Henry.
แผนของ ผมอะ
A chance then for the respective managers to address their charges. It is half-time here.
LB RB มันจะหุบเข้ามาข้างในเหมือนเล่น เซนเตอร์แบ็กเพิ่มเป็นสามตัว แล้วเซนเตอร์ แบ็กอีกตัวหนึ่งจะไป
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
วิ่งไล่ กดบอลกดดัน ดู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  ดูกันต่อครึ่งหลังจ้า
White. Not getting anxious when they have the ball. Ødegaard.
จ่ายบอลไม่เอา อะไรเลยวะ
Well, that takes the wind out of their sails. Great defending.
สวย ได้แล้วเนี่ย
Nedved. And a goal! 1-0 it is. They've been pushing for the opener, and now they have it.
ฝั่งหนู เขาปรับ ความเร็วสาม
Goal for Arsenal,
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he?
number 14.
That's a really simple finish in the end.
มั่นใจในตัวนักเตะเกินไป
And back underway. 1-0 it is.
ลุงชอบมาก
Lothar Matthäus.
แล้วบุกมาเป็นพายุนะน่ากลัวเนี่ยบุกมาหลุดแล้วนะ โอเค
Williams. He has teammates around him.
สวย สวย
Danger averted for now.
สวนเลยออกซ้ายไปลูก ฟาเบียน ถ่วงเวลาไว้
Saka. Saka.
ปึ๊บ
Can he do it? Oh, a goal for Arsenal!
เรียบร้อย
It's theirs to lose now.
2-0
Well, let's take another look at this cross by Saka.
Goal for Arsenal, Number 14.
It's inch perfect, but the finish is so easy.
2-0 ครับหลา
He's given far too much time and space.
นๆจากลุงเวน
He doesn't even have to jump.
เกอร์
Poor defending, you have to say.
ทีนี้ปล่อยจอยละ เวลาเหลือ
So back underway with the lead standing at 2-0.
30 นาทีปล่อย จอยละ
Roberto Carlos.
30หรอวะ 20 ดิ โทษโทษโทษ
He continues his run.
ไม่เปิดเลยเหรอ
And danger still.
ได้อยู่กองหลังเรา
Did well to clear it away.
ยืนแน่นเลยเห็นไหม
Lothar Matthäus.
นักเตะทีมลุงนี่จะช้าเลยนะ
Teammates available.
ช้าแทบทุกตัวเลย แต่ลุงจะ
Not finished yet.
ปรับแบบ
Not quite yet.
ไม่ให้มันเดิ นบ่อยอ่ะ
Still excitement left in the game.
ให้มัน ยืนดัก อย่างเงี้ย
Well, here it is again.
Goal for the
He goes
ลองไปปรับ
hosts,
กับ
past his marker so easily with
number 19.
ใช้ กันดูแล้วกัน
just a drop of the shoulder, and it's a great finish. He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
ทันไหมนะหรือ
It's a marvellous goal.
เท่าไหร่ 10 นาทีไหม
And a substitution in the offing.
จะยิงตี เสมอได้ไหมนะ
And the ball is moving again. Anyone's guess how this is going to finish.
อัดคลิปมายิงตีเสมอเนี่ยอายนะลุงอายนะลุงเวนอายเลยนะ
2-1 currently. Bukayo Saka. Martin Ødegaard. Ben White. Well, he was a long way from goal, but that didn't seem to bother him.
ปั่นโค้ งๆอ่ะ
Well, he won't strike a football much better than that.
เวลาละ
That certainly had the keeper worried.
And now it is official. The referee brings this match to an end,
ครับจบกันไป นะครับ
and it's a victory for the Gunners.
2-1
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the 90 minutes, and they fully deserved their victory today.
นะจ๊ะ นะจ๊ะ